สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งนะคะ แต่ครั้งนี้เป็นเทอมที่2แล้วนะ เทอมที่1ผ่านไปนะคะ อันนี้เทอมที่1ใช่ไหมคะ เราเรียนถึงบทที่1บทที่1ถึงบทที่5นะคะ ในเทอมที่2เราจะเริ่มจากบทที่6กันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยว่าบทที่6ที่เราจะเรียนเนี่ยเป็นเรื่องอะไรนะคะ ไปดูกันเลย บทที่6อ่านว่า ตี้ลิ่วเคอนะคะ ตี้ลิ่วเคอ ตี้ลิ่วเคอคือบรรทัดไหนเอ่ย คือบรรทัดแรกเลยนะคะ ตี้ลิ่วเคอคำว่าลิ่วก็คือ6นะคะ ก็คือวันนี้เราอยู่ในบทที่6แล้วชื่อเรื่องของบทที่6คืออะไร เรามาดูไปพร้อมๆกัน妹妹喜欢打羽毛球妹妹喜欢打羽毛球นะคะคำว่า妹妹มีความหมายว่าอะไร ใครรู้ไหมเอ่ย 妹妹มีความหมายว่าน้องสาวนะคะ เราจะพูดว่าน้องก็ได้นะ ถ้าเรารู้กันอยู่ว่าในภาษาจีนเนี่ย妹妹แปลว่าน้องสาวคำว่า妹妹เนี่ยให้เรารู้ว่า คำนี้ใช้กับเด็กผู้หญิงนะคะ喜欢喜欢ก็คือชอบนะคะ ตาคำนี้แปลว่าตี หรือแปลว่าเล่นนะคะหยี่เหมาฉิวก็คือกีฬาแบดมินตันเนอะ妹妹喜欢打羽毛球ก็คือน้องสาวชอบตีแบดมินตันหรือน้องชอบตีแบดมินตันก็ได้นะคะ หรือจะบอกว่าน้องชอบเล่นแบดมินตันก็ได้นะคำว่าตาแปลได้สองแบบ แปลว่าตีหรือแปลว่าเล่นก็ได้นะคะ ในวันนี้นะคะบทที่6ของเราในวันนี้เราจะ อยู่ในหมวดของคำศัพท์นะคะ สัปดาห์ถัดไป เราถึงจะไปบทสนทนานะ สัปดาห์นี้เราไปเรียนรู้คำศัพท์ในบทที่6กันก่อนว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลย คำที่1จากภาพที่เด็กๆเห็นก็มีกีฬาหลายชนิดรวมกันใช่ไหมคะ เราเรียกว่ากีฬาใช่ไหม เราเรียกว่ากีฬาแล้วคำว่ากีฬาภาษาจีนเรียกว่าอะไร ดูปากเราชื่อนะคะยื่น ยื่น คำนี้นะคะ ยื่น คำนี้ ตรง รวมกัน ยื่นต้ง ยื่นต้งแปลว่ากีฬานะคะเราจะ เอาคำว่ายื่นต้งไปแต่งประโยคกันเราจะใช้คำว่ายื่นต้งในประโยคแบบไหนดี เรามายกตัวอย่างเช่นเราจะยกตัวอย่างว่า你喜欢什么运动你喜欢什么运动คำว่าหนีคือใครคะ คำว่าหนีคือคุณ喜欢喜欢คืออะไรเมื่อกี้ที่เราเจอใน อะไรอะในเรื่องของบทที่6อะค่ะ喜欢喜欢แปลว่าชอบนะคะ什么什么แปลว่าอะไร ยื่นต้งก็คือกีฬานะคะ你喜欢什么运动ก็แปลว่าคุณชอบเล่นกีฬาอะไรนั่นเองนะคะคุณชอบเล่นกีฬาอะไรแล้วถ้าเกิดเราจะตอบว่าเราชอบเล่นกีฬาอะไร เราแค่เอาคำว่า什么运动ออกเช่น我喜欢打羽毛球นะคะ นี่คือคำตอบของคำถามว่า你喜欢什么运动โอเคนะคะ คำแรกอ่านว่ายื่นต้ง แปลว่ากีฬานะคะเราไปดูคำถัดไปกันเลยว่าเราจะเจอคำว่าอะไร คำนี้จากรูปภาพเด็กๆคิดว่ามันจะแปลว่าอะไรเอ่ย เป็นรูปภาพ บล็อก บล็อกวอลเลย์บอลอยู่ใช่ไหมคะอันนี้ คำว่าวอลเลย์บอลนะคะ อ่านว่า ผายฉิว ผายฉิว แปลว่า วอลเลย์บอล ไหนใครชอบเล่นวอลเลย์บอลบ้างนะคะเราสามารถนำคำนี้ไปตอบคำถามได้เลยนะจากคำถามที่ว่า你喜欢什么运动ถ้าเราชอบเล่นกีฬาวอลเลย์บอลเราก็บอกไปว่า我喜欢打排球นะคะจำไว้ให้ดีทุกๆครั้งที่เราบอกว่าเราชอบเล่นกีฬาอะไรหรือ อะไรก็ตามแต่เราจะต้องมีตาขึ้นหน้าเสมอขึ้นหน้าของกีฬานั้นๆนะคะ我喜欢打排球เช่นชื่อเรื่องของเราก็คือไม่เหมย喜欢打羽毛球ใช่ไหมคะคำว่า羽毛球คือแบดมินตันสังเกตไหมคะว่าคำว่าตาจะอยู่ข้างหน้าคำว่า羽毛球นะคะคำนี้เหมือนกันอ่านว่าผายฉิวแปลว่าวอลเลย์บอลแล้วถ้าเราบอกว่าเราชอบเล่นวอลเลย์บอลหรือเราชอบตีวอลเลย์บอลอย่างเงี้ยก็จะเป็นคำว่า我喜欢打排球ทุกครั้งที่เป็นกีฬาที่ใช้มือนะคะทุกครั้งที่เป็นกีฬาที่ใช้มือเราจะต้องวางคำว่าตาไว้ที่ข้างหน้ากีฬานั้นๆนะคะโอเคคำนี้อ่านว่าผายฉิว แปลว่าวอลเลย์บอลโอเคนะคะ คำถัดไปค่ะ คำถัดไป อันนี้เล่นเทนนิสใช่ไหมคะอ่ะ คำว่าเทนนิสอ่านว่าหวางฉิวนะคะ หวางฉิว แปลว่าเทนนิสนะแล้วถ้าเราจะบอกว่าเขาชอบเล่นเทนนิสล่ะ เขาคือใคร เขา ก็คือทานะคะไม่ว่าจะเป็นเขาผู้หญิงหรือเขาผู้ชายเราอ่านว่าทาทั้งคู่นะคะอ่ะ ทาสีฮวนตาหวางฉิวใช่ไหมคะอย่าลืมคำว่าตาเด็ดขาดนะคะอ่ะ ทาสีฮวนตาหวางฉิวนะคะก็คือเขาชอบเล่น ฟุตขออภัยค่ะเขาชอบเล่นเทนนิสนะคะคำว่าหวางฉิวแปลว่าเทนนิสเราใช้ตาเพราะว่าอะไรคะเพราะเขาเป็นกีฬาที่ใช้มือนะคะเราก็เลยใช้คำว่าตาแต่ถ้าเมื่อไหร่เขาเป็นกีฬาที่ใช้เท้าเราจะไม่ใช้คำว่าตาเลยนะเราจะเปลี่ยนคำใช้นะคะเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆถ้าเราเจอแล้วเดี๋ยวเรามาอธิบายกันนะคะ อ่ะคำถัดมาค่ะ อันนี้ เผ่าปู้นะคะเผ่าปู้แปลว่าวิ่ง เผ่าปู้แปลว่าวิ่งซ่านปู้แปลว่าเดินนะคะเผ่าวิ่งซ่านเดินนะคะ อ่ะเช่น我跟朋友一起散步อ่ะขออภัย一起跑步นะคะ我跟朋友一起跑步我คือใคร我คือฉัน朋友คือเพื่อนนะคะ我跟朋友คำว่าเกินแปลว่ากับนะคะฉันกับเพื่อน我跟朋友一起一起แปลว่าด้วยกันนะคะเผาปู้แปลว่าวิ่งดังนั้นประโยคนี้我跟朋友一起跑步แปลว่า ฉันกับเพื่อน วิ่งด้วยกันนะคะอันนี้คือคำว่าเผาปู้นะ โอเคเผาปู้แปลว่าวิ่งซ่านปู้แปลว่า เดินนะคะเราไปดูคำถัดไปกันเลย คำถัดไปนั่นไงอันนี้คือหัวข้อของเราเลยใช่ไหมคะอันนี้คือหัวข้อของเราที่บอกว่าน้องสาวชอบตีแบดมินตันใช่ไหมคะคำนี้อ่านว่าอะไรนะเด็กๆอ่านว่าหยี่เหมาฉิวใช่ไหมคะหยี่ไม่ใช่อยู่นะคะหยี่หยี่ หยี่เหมาฉิวแปลว่าแบดมินตันนะคะอ่ะ ประโยคนี้ ถ้าเราไม่บอกว่า妹妹喜欢打羽毛球เราสามารถใช้คำว่าอะไรดีบ้าง จะเป็นฉันชอบเล่นแบดมินตันก็ได้ ฉันไม่ชอบก็ได้ อาจจะบอกว่าฉันไม่ชอบเล่นแบดมินตันนะคะคำว่าไม่ชอบคืออะไรคำว่าชอบคือ喜欢ถ้าเราไม่ชอบเราก็บอกแค่ว่าปู้นะคะ เติมคำว่าปู้เข้ามาข้างหน้าคำว่า喜欢นะคะ จาก我喜欢打羽毛球ฉันชอบเล่นแบดมินตัน เราก็เติมคำว่าปู้เข้าไปก็จะกลายเป็นประโยคปฏิเสธที่บอกว่าเราไม่ชอบเล่น ก็จะเป็น我不喜欢打羽毛球นะคะ อันนี้เราก็จะได้คำประโยคที่ว่าฉันไม่ชอบเล่นแบดมินตันหรือฉันไม่ชอบตีแบดนั่นเองนะคะ โอเค อันนี้羽毛球แปลว่าแบดมินตันจำให้ดีนะคะ ถัดมา คำนี้ ที่ เรามาถึงกีฬาที่ใช้เท้านะคะ ถ้าเป็นกีฬาที่ใช้เท้าเราจะใช้คำว่าที แปลว่า เตะนะ ทีแปลว่าเตะ เช่น 他踢足球足球แปลว่าฟุตบอลนะคะ他踢足球ก็คือเขาเตะฟุตบอลนั่นเอง อันนี้นะคะคำว่า他踢足球แปลว่าเขาเตะฟุตบอล ที่เป็นกีฬาที่ใช้กับ การใช้เท้าเล่นนะคะ ส่วนตาเป็นกีฬาที่ใช้กับการใช้มือเล่นเนอะ โอเคคำถัดไป อันนี้ พังฉิวนะคะ พังฉิว แปลว่า เบสบอล ไหนใครเคยเล่นเบสบอลไหม ไม่มีใครเคยเล่นเบสบอลเนาะ แล้วถ้าเราบอกว่าเราชอบดูกีฬาเบสบอลล่ะ เพราะเราไม่เคยเล่นใช่ไหมเราไม่รู้ว่าเราชอบเล่นหรือไม่ชอบเล่นใช่ไหม ถ้าเราบอกว่าฉันชอบดู เบสบอล เราก็จะเป็น我喜欢看นะคะคำว่า看แปลว่าดูนะคะ我喜欢看打棒球นะคะ我喜欢ตั้นค่ะ我喜欢看打棒球แปลว่า ฉันชอบดูกีฬาเบสบอลนั่นเองนะคะ 棒球แปลว่าเบสบอลนะคะโอเค คำถัดไป คำนี้ ผาซาน ผาซานแปลว่า ปีนเขานะคะ อันนี้ก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ กีฬาปีนเขา ใครชอบปีนเขาบ้างเอ่ย คำว่าปีนเขาไม่คำว่าปีนเขา ไม่ต้องใช้คำว่าตาไม่ต้องใช้คำว่าทีนะคะ เราบอกว่าเราชอบกีฬาปีนเขาเราก็บอกว่า我喜欢爬山ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเติมคำว่าตาคำว่า หรือคำว่าทีนะในส่วนของกีฬาปีนเขาแต่ถ้าเป็นกีฬาชนิดอื่นเราต้องดูว่าเขาใช้มือเขาใช้เท้าเราก็ถ้าคำว่าตาก็ใช้มือถ้าคำว่าทีก็คือใช้เท้านะคะส่วนผาซาน ไม่ต้องใส่อะไรนะคะเราบอกว่าเราชอบเราก็ใส่ว่าเราชอบกีฬาชนิดนั้นไปเลยโอเคนะ ผาซานแปลว่าปีนเขานะคะ นี่คือคำศัพท์คำสุดท้ายที่อยู่ในบทที่6นะคะ วันนี้เราก็จะมาดูแบบฝึกหัดของเรานะคะว่าแบบฝึกหัดของเราจากที่เราเรียนคำศัพท์มาแล้วอะแบบฝึกหัดของเราคืออะไร แต่ก่อนที่เราจะไปถึงแบบฝึกหัดนะคะขออนุญาตอธิบายนิดนึงนะการส่งงานนะคะต่อไปนี้เราจะส่งในกลุ่มภาษาจีนเท่านั้นนะคะใครที่ยังไม่แอดไลน์เข้ากลุ่ม ให้สอบถามไปที่ครูประจำชั้นนะคะว่าลิงก์กลุ่มวิชาภาษาจีนอยู่ตรงไหนหนูยังไม่เข้ากลุ่มหนูจะส่งงานไม่ได้นะคะถ้าเกิดว่าหนูไม่แอดเข้ากลุ่มวิชาภาษาจีนหนูจะส่งงานไม่ได้ดังนั้น หนูต้องแอดเข้ากลุ่มวิชาภาษาจีนก่อนจะมีห้องของใครห้องของมันแล้วเราชื่อจะเข้าไปสร้างอัลบั้มไว้ให้ว่า วันเนี้ย งานวิชาภาษาจีนวันที่เท่าไหร่ และเดี๋ยว เราซื้อเช็คงานนะคะสมมุติว่าหนูเรียนวันพุธใช่ไหม สมมุติว่าหนูเรียนวันพุธอย่างเงี้ย วันถัดไป1วันเราซื้อถึงจะเช็คงานนะคะเราซื้อให้เวลาทำ1วันเต็มๆนะคะให้เวลาทำ1วันเต็มๆแต่ พอถึงวันถัดไป เราซื้อจะเช็คงานก่อนเที่ยงนะคะ หนูเรียนวันพุธวันพฤหัสเราซื้อเช็คงานแต่เราซื้อจะเช็คก่อนเที่ยง โอเคไหมคะดังนั้นหนูมีเวลาทำให้เต็มที่นะเราซื้อจะเช็คแล้วก็ส่งให้ครูประจำชั้นคุณดูว่า คุณยังไม่ส่งนะคุณยังค้างงานวิชาเราซื้ออยู่โอเคไหมคะ อ่ะ ต่อมาเราไปดูที่แบบฝึกหัดกันนะคะว่าเราจะทำแบบฝึกหัดอะไร แบบฝึกหัดนะคะอันนี้อยู่ที่หน้า83นะคะอยู่ที่หน้า83ก็คือให้เราเอาคำศัพท์ไอ้ที่อยู่ในกรอบเนี่ย ลงมาเติมให้ตรงกับรูปภาพนะคะในรูปภาพที่1เป็นรูปปีนเขา ในรูปภาพที่2เขากำลังวิ่งใช่ไหมคะในรูปภาพที่3เป็นรูปที่เขากำลังเล่นเทนนิสกันในรูปภาพที่4เป็นรูปภาพที่เขากำลังตีเบสบอลใช่ไหมในรูปภาพที่5เป็นรูปภาพที่เขากำลังเล่นแบดมินตันในรูปภาพสุดท้ายรูปภาพที่6นะคะเขากำลังเล่นวอลเลย์บอลดังนั้นเราก็เอาคำศัพท์ที่มีความเกี่ยวข้องเนี่ย ลงมาเติม ข้อที่1 ผายฉิวนะคะ ข้อที่1อันนี้อ่านว่าผายฉิว ซึ่งมันอยู่ในคำศัพท์ที่เราเรียนผ่านมาเมื่อกี้ผายฉิวคืออะไรนะคะ ข้อที่2หวางฉิวนะคะ ข้อที่2หวางฉิว หวางฉิวแปลว่าอะไรล่ะ แล้วควรเอามาเติมกับรูปภาพอันไหนล่ะ คิดดูให้ดีนะคะ อันที่3เผ่าปู้ เผ่าปู้ที่เราชื่อยกตัวอย่างไปเผ่าปู้แปลว่าอะไรซานปู้แปลว่าอะไรนะคะ เราก็เอาลงมาเติมว่ามันมีความสัมพันธ์กับรูปภาพไหน ต่อมา อันที่4หยี่เหมาฉิวนะคะหยี่เหมาฉิวแปลว่าอะไร เป็นกีฬาชนิดไหนเราก็เอาลงมาเติม ต่อมา ข้อที่5พั่งฉิวนะคะพั่งฉิวคือกีฬาชนิดไหนนะคะ อันสุดท้ายผาซาน ผาซานเพิ่งเรียนไปสดๆร้อนๆเลยคำนี้ผาซานนะคะ เราคิดว่าเป็นข้อไหน เอาลงมาเติมให้ถูกต้องนะคะ แล้วภาระงานของหนูมีแค่หน้า 83 เพียง1หน้าเท่านั้น หวังว่าเด็กๆทุกคนจะส่งงานให้ครบนะคะ ก็แค่เอาตัวภาษาจีนลงมาเขียนให้ตรงกับรูปภาพที่เขากำหนดนะคะ เราชื่อจะรอเช็คงานนะคะ หวังว่าทุกคนจะทำถูกทุกข้อ แล้วอย่าลืมนะคะ กลับไปทบทวนคำศัพท์ หัดออกเสียงตามที่เราชื่อพาออกเสียงนะคะ โอเค แล้วเราจะเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ แล้วเราจะเจอกันผ่านซูมนะคะ สัปดาห์หน้าเป็น part ของบทสนทนานะคะ เจอกันผ่านซูมสำหรับวันนี้เราชื่อต้องกล่าวคำว่าสวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ